เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่นี่ทุกคนมันอยู่นี่อยู่นี่แล้วไงหรอกูไม่เคยกลัวโอ้โหแพ้เลยว่ะทุกคนเอ้ยดูเนยดิเนยเนยเอาให้มันตายโอ้ย โดนซ้ำศพอีกแล้วมา ตอนนี้มึงรู้จักหมัดพิฆาตป่ะอีหนูรู้จักหมัดพิฆาตของพี่ไหมน้อง เนยมาช่วยกูหน่อยเดี๋ยวกูตายมาช่วยกูหน่อยโอเค โอ้ถ้าไม่ช่วยกูนะเมื่อกี้กูว่ากูแพ้แน่เลย ว้า ปืนนี้เจอปืนกอซ่ากูไปหน่อยเป็นไงล่ะกอซ่ากูลูดตัวรัวๆนะจังวันนี้ลูดตัวรัวๆนะโอ้โห มันจะเก่งอะไรขนาดนั้นวันเนี้ยเอ้าแล้วเนยกูยืนนิ่งๆเพื่ออะไรถามหน่อยสิฮะ เนย เอ ซี ซี มึงจะยืนนิ่งๆเพื่อ โอ้ยเกมเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย เดี๋ยวมึงเจอกอซ่ากูคอยดูแล้วกันอุ้ย ปืนอะไรวะทำไมของปืนมันแรงจังทุกคนปืนมันแรงเกินโอ้โหแพ้ว่ะเย็ดเค ไปชั้นหน้ากับอีวอนและเนยยืนนิ่งเพื่ออะไรอ่ะคุณเนย เอ ซี ที คุณจะยืนนิ่งเพื่ออะไรอะครับถามหน่อยสิโอ้จบแล้ว ตอนนี้ เราโดนฝั่งนั้นนำไปตั้งหนึ่งศูนย์ เอาไงดีวะทุกคนเพื่อจะเก็บชัยชนะให้ได้ ในด้านนี้ เดี๋ยวผมถือระเบิดแฟลชปาไปก่อนนะครับโอ้โห ใน เอ ซี ซี ก็มาตายก่อนกูอีกทำไมรีบตายไปไหนแล้วอุ้ยเจ็บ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 มากเลยครับจังหวะนี้มาถึงตัวกูเนี่ยเจ็บมากเลย ขออนุญาตพันยาหน่อยละกัน พันยาเสร็จปุ๊บแล้วค่อยว่ากันนะครับจังหวะนี้ เอาหน่อยดีวะอยู่นี่เหรออยู่นี่ก็โดนกูลูดรัวๆพูดแค่นี้แหละ โดนกูลูดรัวๆครับตายหรือเปล่าตายนะ <laughs> เพื่อนออกไปแล้วมึงซ้ำศพกูอ่ะอีโวนออกไปเลยอ่ะ เขาไม่ชอบคนซ้ำศพหรือเปล่ามึงจะซ้ำศพกูเพื่ออะไรถามหน่อยสิก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกถึงพวกกูก็ไม่ได้เก่งพวกกูก็ลุมมึงได้ <laughs> กูพูดแค่นี้แหละลุมมึงได้แล้วกันฝีมือมึงมีหรือเปล่าถามหน่อย หรือยังไงเอ่ยฮะ ฝีมือมีหรือเปล่าฝีมือมีจริงก็ชนะพวกกูให้ได้ดิสองหนึ่งเนี่ยกูจะลุม กูไม่อ่อนให้ด้วยพวกสามศพเนี่ยทุกคนเขาดูหมัดพิฆาตผมนะผมจะไปต่อยหัวมันอยู่นี่เหรอจ๊ะอยู่นี่เหรอจ๊ะมึงโดนกูนะเข้าหัวรัวๆครับต่อยตัวกูเพื่ออะไรต่อยตัวกูเพื่ออะไรแน่สู้มันนี้โอเคเรียบร้อยไอ้โง่ เล่นก็กากแต่ยังมาแพ้กูอีกโอ้ เล่นกากเกินไปเปล่าครับ กากเวอร์กากเกินหน้า มา ตอนนี้ ก็เข้าสู่ช่วง สองตาสุดท้ายของเราแล้วก็ของเขาสามตาสุดท้ายนะครับ มาดูกันซิว่าใครจะชนะ วู้ ชิวเกินชิวเวอร์ชิวจัดอะครับ มีตึงกว่านี้ไหมอะอยากเจอที่ตึงกว่านี้ โอ้โห นึกว่าจะตึงแต่ที่ไหนได้ก็กลางเหมือนเดิม มา ตอนนี้ผมก็จะเลือกปืน ลูกซองยาวกับ ปืน เอ ดับเบิลยู เอ็ม นะครับผม เอ ดับเบิลยู เอ็ม ที่ผมเลือกมาผมจะเอามา อัดตัวแล้วก็ใช้ลูกซองยิงเข้าไปนะครับเพื่อเก็บชัยชนะของเรา ยังไงก็ชนะอยู่แล้วเหลือตัวเดียวซะด้วย ตัวเดียวแล้วเหรออุ้ยทุกคนเจ็บกูเจ็บทุกคนกูเจ็บโอ้โหไม่ไหวว่ะต้องไหวนะคุณเนยคุณเนยทีทีคุณต้องไหวโอ้โห ไม่ไหวได้ไงวันนี้ ไม่ไหวเฉยเลย นึกว่าจะไหว <laughs> ไม่เป็นไรเอาใหม่เว้ย ให้เขาแค่สองตาก็พอแล้วเหลือตาเดียวเราต้องเก็บชัยชนะให้ได้แล้วอย่าให้เขามาตีเสมอไม่งั้นเราจะมีโอกาสที่จะแพ้สูงมากเลยนะครับทุกคนเลยตอนนี้เราก็รอเวลาที่กูโดน ปุ้งปุ้งโอ้ลูกสองร้อยเมตรรู้จักป่ะไอ้หนูลูกสองร้อยเมตรน่ะรู้จักไหมนึกว่าทำไมรู้จักซะแล้วกูยิง <laughs> damage อย่างน้อยเลยอะ มา ตอนนี้เขาเรียกปืนนะ ขอปืนดีๆหน่อยได้ไหมคุณพี่ รอบตัดสินของผมนะเนี่ยผมขอปืนดีๆผมจะเก็บชัยชนะให้พวกคุณดูละกัน ดูหน่อยสิ มา ไปครับตอนนี้ก็รอ เก็บชัยชนะอย่างชิวๆอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเหรอจ๊ะ หลบพี่เหรอจ๊ะน้องกลัวอะไรพี่ขนาดนั้นเจ็บนะโดนระเบิดแฟลชกูเจ็บนะบอกก่อน บายครับจังหวะนี้อยู่ตรงนี้นั่งยองๆเพื่ออะไรโอ้กูอัดขากูเผลอไปยิงโดนขาทุกคนเอ้ยไม่เป็นไรเกือบเสียวกัดโอ้ยเฮ้ยอุ้ยเรียบร้อยชนะแล้วโอ้ยชนะง่ายเกินไปเปล่าสามศพพวกกูอีกมึงจะสามศพเพื่ออะไรทำหน่อยสิ ที่หนึ่งไม่ใช่ของข้าแล้วจะเป็นของใครล่ะโอ้โหแต่เนย เอ ซี ซี แบบว่าเนย เอ ซี ซี damage น้อยกว่ากูแต่ kill มันเยอะกว่ามาเข้าสู่ตาที่สองของเรา ตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ย แลกหนึ่งหนึ่งแลกหนึ่งว่ะเนย เอ ซี ซี ตายไวแล้วฝั่งนู้นก็ kill เนยอย่างไวกูแพ้นั่นไง โอ้ยทุกคน อย่าบอกนะ คำสาปของผมยังอยู่อ่ะคือแบบ ผมจะลบคำสาปไม่ได้เหรอ ลบคำสาปของผมก็คือ ว่า ต้องไอ้นี่นะครับจะพูดว่าไง ผมจะบอกว่า ลบคำสาปของผมไม่ได้ก็คือว่า ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับทุกคนชนะหนึ่งเกมแพ้หนึ่งโอ้โหอย่างนั้นไม่เอาเด้อขอชนะสองเกมรวดเลยได้ไหมอ่ะ นะจ๊ะขอชนะสองเกมรวดเลยถ้าชนะหนึ่งแพ้หนึ่งเหมือนเดิมโห ลบคำสาปไม่ได้จริงๆว่ะอยากลบคำสาปออกจริงๆอะครับ มา เอาหน่อยดีว่าหนึ่งเท่าแล้วของเราเหลือสี่ตาสุดท้ายฝั่งเขาก็เหลือสี่ตาสุดท้ายมันดูสิโอ้โหแม่งเล่นสไนคู่กูจะเอาวิธีไหนไปชนะพวกมึงวะเนี่ยโอ้ยเนยโดนยิงหัวทุกคน โอ้ยยิงไม่โดน โดนนะโดนตัวหนึ่ง เรียบร้อยแพ้กูอีโง่แค่นี้แหละกระโดดมาอย่างงี้มึงคิดว่ากระโดดรัวๆแล้วคิดว่าจะไม่โดนหรอกเจ็บว่ะเจ็บว่ะทุกคนเอ้ยผมเจ็บว่ะ ขออนุญาตพันยาก่อนไม่งั้นแพ้แน่นอนเลยอ่ะดูจากทรงแล้ว แพ้แน่นอนเลยอ่ะผมว่าทุกคนอ่ะอุ้ยอุ้ยผมโดนยิงว่ะทุกคนผมโดนยิงแม่งเล่นสไนเป็นแน่นอนเลยตัวเนี้ยอย่านะจ๊ะพี่จ๋าอ่อนให้ผมมั่งอ่อนให้กูมั่งอ่อนให้กูมั่งนะจ๊ะพี่จ๋าเฮ้ย โอ้ยิงหัวแม่นไปเปล่าครับพี่ จะยิงหัวแม่นอะไรขนาดนั้น ไม่คิดจะอ่อนให้ผมมั่งเลยเหรอฮะถามหน่อยเส ขอ ใน เอส ซี ซี กูขอขอได้ไหมโอเคล่วงโอ้โหโดนใน เอส ซี ซี ล้าดิกูสาพูดแล้วนะว่าขอแต่ก็มาลาดกูเฉยเลยไม่เอาเด้ออย่าลาดผมเด้อครับขอร้องละโดนระเบิดแฟดกูไปซะไอ้โง่เรียบร้อยโดนหมัดใน เอส ซี ซี กูต่อย อย่าบอกนะ ว่าออกอีกแล้วอ่ะ ออกอีกแล้วเหรอกลัวแพ้เหรอถามหน่อยสิหรือไงเอ่ยฮะ กลัวแพ้หรือไงเอ่ยครับ ถามหน่อย ตอนนี้เป็นตาที่เราเลือกปืนเราจะเลือก เอ็ม หนึ่ง แปดแปดเจ็ด นะครับแล้วก็ปืนแบบปืนสายไฮไลท์ทั้งนั้นเลยอะ พอดีว่าพี่เป็นคนชอบเก็บคิวอัดหัวน้องละเล่นละเล่น ไม่ใช่คนอัดหัวโดยเฉพาะเลยมาสิครับพี่จ๋าอยู่ไหนกันเอ่ยอุ้ยอุ้ยอย่าลุมผมเถอะขอร้องโหไม่ไหวแล้วทุกคน เอาให้ชนะนะเว้ยคุณเนยคุณเอาให้ชนะนะเว้ยเย็ดเคไหวหรือเปล่าครับคุณเนยไหวหรือเปล่าเย็ดเค เอาเรื่องจัดจะตึงอะไรขนาดนั้นวะเนี่ยใน เอส ซี ซี ตึงเกินตึงโพด ตอนนี้เราก็รอโอกาส ที่จะบอกว่า จะเป็นของเราที่ผมจะลบคำสาปออกได้โดยการที่จะชนะสองสองให้ทุกคนดูละกัน มาอยู่นี่เหรอจ๊ะตัวนึงโอ้ยเจ็บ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 มากโอ้ยเลือกปืนผิดอีกแล้วโอ้ยทุกคนผมเลือกปืนผิดอีกแล้วอ่ะ โอ้จบแล้วเลือกปืนผิดว่ะ มาไม่เป็นไร มีโอกาสที่จะเก็บชัยชนะอยู่ในซีซีแบกได้อยู่แล้วมั่นใจเย็ดเค ตึงจัดสี่สอง แป๊บเดียวเองสี่สองแล้วหรอ ยังไม่ทันทำอะไรเลยนะ รอบตัดสินของเราเราต้องเก็บชัยชนะให้ได้นะเพื่อนจ๋า ขอละต้องเก็บชัยชนะให้ได้อย่าแพ้โดยเด็ดขาด ไป เอาหน่อยดีวะเพื่อน วงเปิดหรือยัง วงเปิดหรือยัง วงเปิดแล้วเหรอ วงเปิดแล้วเหรอโดนกวดตัวแพ้เรียบร้อยแค่นั้นแหละ เฮ้ย ชนะแบบชิวๆ ชิวเกิน มีอะไรชิวกว่านี้ไหมอะครับ ทุกคนแบบยังไม่ทันทำอะไรเลยก็ชนะแล้วเหรอ โอ้โห ผมลบคำสาปได้ก็จริงนะทุกคนแต่ในซีแม่งแบกกูอีกอะ kill มันเยอะกว่า ตอนนี้ damage เยอะกว่าด้วยเย็ดเค